Hello test โอเคจ้ะ ของม.6 นะจ๊ะ วันนี้เราจะมาเรียนหน้า 28 กัน เป็น situational dialogue โอเคนะ เริ่มเลย เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป โอเค number one นะ Together with your colleagues colleagues เพื่อนร่วมงาน you are trying to organize an international conference กำลังจะจัดการประชุมอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นการประชุมที่นานาชาติค่อนข้างที่จะเป็นที่ยอมรับเนาะนานาชาติ However, there seems to be some disagreement. Disagreement ก็เกิดความคิดที่แตกแยกกันนิดหน่อยนะขัดแย้งกัน about เกี่ยวกับ the dates ก็คือวันที่จะทำไมลูกจัดการประชุม เขาบอกว่า June นี่ก็คือเดือนมิถุนาเนาะเขาแนะนำว่าให้จัดเดือนมิถุนา but แต่ you ก็คือเรา feel มีความรู้สึกว่า this is too early มันทำไมลูก มันเร็วไปเตรียมงานไม่ทันหรอกเราจะพูดว่ายังไง ข้อ A June is fine. Shall we say the first week? Shall we say ตรงนี้นะลูกนะ เป็นสำนวนลูก Shall we say ทำเป็นตัวแดง Shall we say ตรงนี้จะมีความหมายว่า เรามาเห็นพ้องต้องกันดีไหม เอาวันนี้ดีไหมนะ โจทย์มันบอกว่าเราไม่เห็นด้วยอะ่ะ เรามีความรู้สึกว่าเรามีความรู้สึกว่ามัน early ไปอะ่ะ มันเร็วไป เพราะนั้นข้อ A ตกรอบ ข้อ B as far as แปลว่าเท่าที่นะ as far เท่าที่ as far as I'm concerned เท่าที่ฉันเกี่ยวข้องนะหรือเท่าที่ฉันรู้สึกconcern มันจะมีความหมายสองอย่าง ถ้า concern with มันจะแปลว่าเกี่ยวข้อง แต่ถ้า concern about ก็แปลว่าห่วงใย June is as good as any other month หมายความว่าอะไรลูก เท่าที่ฉันห่วงใยเนี่ย เท่าที่ฉันเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย เดือนมิถุนายนเนี่ยมันทำไมลูก มันดีเท่ากับเดือนอื่นๆแหละนะ แต่ถ้าจะบอกว่ามันดีกว่าเดือนอื่นๆ ก็ต้องใช้ว่า is better than any other months เติม s ด้วย Better than any others ก็ได้ ถ้าเราไม่ต้องการที่จะบอกว่าเดือนใช่ไหมโอเค ข้อ C cat June is too late เมื่อกี้บอก too early อันนี้ too late ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์พวกนี้มันไม่ยากเลยอ่ะ แค่ลูกอ่านแล้วลูกมีเขาเรียกว่าอะไรลูกมีสติในการอ่านสักเล็กน้อยอ่ะนะ โอเค ข้อ D dog we can hardly get everything organized by June. Let's leave it till September.
ข้อ E let's vote on it and for June. Who else wants June? ข้อ E ดูมีความรู้สึกว่าจะเผด็จการเกินไปนะเพราะนั้นข้อที่ถูกต้องน่าจะเป็นข้อ D dog ข้อ D dog ทำเป็นสีฟ้า We can hardly get everything organized. Get something done เห็นไหมโครงสร้าง causative verb เราเตรียมงานไม่ทันหรอกนะรอไปจนถึงเดือน 9 ดีกว่า เดือนกันยาดีกว่าเห็นไหมเพราะฉะนั้นข้อ 10 ข้อ 1 ตอบข้อ D dog ต่อไปเลยลูก ข้อ 2 A junior colleague who rather lacks self confidence. Confidence คือความมั่นใจ self confidence คือมั่นใจในตัวเองมั่นใจในตัวเอง has given you a draft article of his to read. Article ตัวนี้ไม่ได้แบบแปลว่าคำนำหน้านามแล้ว article นี้แปลว่าอะไรแปลว่าบทความ On reading it ตอนที่อ่านอยู่ you have been impressed by the quality of his work ปรากฏว่าเขาเขียนดีหรือไม่ดี เขียนดีจนเรามีความรู้สึกว่าเรา impressed. Impressed แปลว่าประทับใจใช่ไหมลูกWhile returning it to him, you say พออ่านจบปุ๊บเราก็ไปคืนเขา ตอนคืนเราจะพูดว่าไง ถ้าเป็นลูกลูกต้องให้กำลังใจเขาถูกไหมโอ้เพราะว่าลูกมีความรู้สึกว่าเขาเนี่ย lack self confidence แต่ว่างานของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะทำให้ลูกเนี่ย impressed ประทับใจ เพราะนั้นลูกจะให้กำลังใจเขาว่ายังไง ข้อ A นี่ไม่ได้เลยตัดกำลังใจสุดชีวิตสุดเดชเลยลูก You seem to be over ambitious. เธออย่าหวังสูงมากเกินไปเลย อันนี้พูดกันแบบตบกันเลยดีกว่า <laughs> ใช่ไหมข้อ B boy บอก I'm afraid quite a lot of changes will have to be made. อันนี้พูดในทำนองที่ว่าจะต้องมีบางอย่างต้องแก้เยอะเลยI'm afraid ฉันเกรงว่า quite ค่อนข้างจะ a lot of changes การเปลี่ยนแปลงหลากหลายรูปแบบเลย will have to be made จะต้องมีการทำก็คือหมายว่าอู้ต้องแก้หลายจุดเลยนะในงานเขียนคุณ จริงๆไม่ใช่ ถ้าแก้หลายจุดหนูจะรู้สึก impressed ทำไม ถูกไหมข้อ 4 This is an excellent piece of work. You deserve full praise for it. Praise แปลว่าอะไรออกข้อสอบไปละอ๋อแปลว่าการสรรเสริญเยินยอยกย่องใช่ไหมThis is an excellent piece of work นี่เป็นงานที่ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวที่สุดเลยนะ คุณเนี่ยนะสมควรที่จะได้รับคำเยินยอคำยกย่องสรรเสริญมาก ข้อ D dog I don't think you'll find anyone willing to publish it. โอ้อันนี้พูดแบบนี้มีการวางมวยวางหมัดกันน่าจะดีกว่าไหมเขาบอกว่าอะไรลูกฉันไม่คิดว่าคุณจะหาคนตีพิมพ์ผลงานคุณได้ตายละตบหน้าฉันเลยดีกว่า ข้อ E ลูก frankly frankly คำว่า frank ค่อนข้างโบราณแล้วนะ frank มันจะแปลว่าจริงใจไม่ใช่ชื่อคนนะจ๊ะหนู frankly แปลว่าอ่ะพูดตรงๆนะ ถ้าเป็นบ้านเราภาษาไทยก็ยุคปัจจุบันก็บ่องตรง หรือไม่ก็เนี่ยพูดเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ I was very disappointed with your performance. ฉันมีค่อนข้างที่จะ disappointed ผิดหวังใน ในไหน ใน performance ในการ perform งานของคุณในการทำงานของคุณดีมาก ข้อไหนดี ข้อ E ผิดเลยข้อ C จ้ะหนู ข้อ C ใช่ไหมเพราะว่า you have been impressed นะเออ ต่อไปข้อที่ 3 ลูก You've been waiting eagerly eagerly แปลว่าอยากรู้อยากเห็น for the delegates delegate แปลว่าตัวแทนแขกผู้มีเกียรติแขกผู้มีเกียรตินั่นเองนะ from member countries to vote on certain proposals proposal อย่างว่า proposal นะ proposal proposal มาจาก propose ใช่ไหมใช่ป่ะ เออ อ่ะ เขียนง่ายแป๊บหนึ่ง P R O P O S E จะ propose ว่าเสนอ เพราะฉะนั้น proposal พวกเรียนปริญญาโท พวกทำวิทยานิพนธ์เนี่ยจะต้องเขียน proposal ไปก่อน 3 บทบางคนน่ะนะ ก็ proposal ก็คือข้อเสนอนั่นเองนะลูกนะ อ่ะ Your team has been working on. The decision they take, however, is not the one you have been waiting. So you show your disappointment when you say ปรากฏเขาบอกว่าอะไรลูกเขาบอกว่า รอคอยให้ตัวแทนจากประเทศสมาชิกเนี่ยโหวตโหวตโหวตอะไรโหวตให้คะแนนว่าจะเลือก proposal ที่เราทำเสนอไปหรือเปล่า ปรากฏว่าเขาเลือกไหมไม่ได้เลือก เราก็จะ show disappointment ยังไง ให้ดูสุภาพดี ข้อ A I had hoped โอ้อันนี้ใช้อดีตใช่ไหม past perfect ใช่ไหมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ก่อนอดีตเรียกคุณเรียกอดีตใช่ไหม I had hoped they would endorse endorse แปลว่าอะไร what we had proposed endorse แปลว่าเอาไปต่อยอดนะ what we had proposed unfortunately they didn't แต่โชคไม่ดีเลยไม่เอาไป ข้อ B บอก I was expecting the committee to come along with new proposal but they didn't. Expect ตั้งตาคอย ตั้งตารอว่าคณะกรรมการจะทำไมลูก come along with ชอบใจ new proposals แต่ไม่ชอบใจซะงั้น ข้อ C ลูก In my opinion, some delegates will show that they are biased. ถ้าพูดอย่างนี้พูดแรงไป ลูกไม่ควรที่จะใช้คำว่า biased และอย่างลูกก็ไม่ควรที่จะบอกว่า some delegates ด้วย มันเป็นการประชดประชันที่ค่อนข้างที่จะแสดงความไม่ mature ของเราอะนึกออกไหม mature ว่าแบบไม่โตอะโอ้มันเป็นการแสดงความไม่ mature ของเรา เพราะนั้นเราอย่าไปบอกว่า โอ้ต้องมีกรรมการคนใดคนหนึ่งลำเอียงแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมถึงแม้ว่าสมองเราจะคิดหรือในใจเราจะคิดแต่เราก็ไม่ควรแสดงออกด้วยคำพูด เก็บเอาไว้คราวหน้าเราค่อยทำใหม่นะ ต่อไปข้อ D dog ลูก I thought they would presently regret the decision they had taken. หมายความว่าอะไร regret แปลอะไร เสียใจ ฉันคิดว่าเขาจะต้องเสียใจในการตัดสินใจที่เขาทำไป ข้อ E by this decision ด้วยการตัดสินใจนี้ the delegates demonstrated that there was no agreement between the member countries เอาอะไรเขาบอกว่าด้วยการตัดสินใจนี้นะตัวแทนสมาชิกเนี่ยได้ demonstrate แสดงให้เห็นว่า there was no agreement ไม่มีเอกฉันท์ no agreement คือเป็นมติที่ไม่เอกฉันท์ระหว่างประเทศสมาชิกอ่ะเอาข้อไหนดี ข้อไหนดี ข้อ D dog ได้ไหมลูก ฉันคิดว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องผิดหวังเสียใจในสิ่งที่ได้ตัดสินใจไปแล้ว แต่ถ้าข้อ A บอกตอนแรกเนี่ยครั้งแรกเลยเนี่ยหวังว่าเขาจะเอางานของเราไปเอาข้อเสนอของเราไป endorse แต่โชคไม่ดีกลับไม่ทำอือฮึเราจะพูดว่ายังไงดี ข้อ B คาดหวังใช้ was expecting ใช้ past continuous คาดหวัง คาดหวัง คาดหวังว่าอะไรลูก คาดหวังว่า committee เนี่ยจะชอบ proposal นี้แต่ก็ไม่ชอบ น่าจะเป็นอันไหนมากกว่า ถ้าเป็นครูครูจะเลือกข้อ D dog ลูก เพราะถ้าเป็นข้อ A กับข้อ B ความหมายมันจะใกล้เคียงกันมากเลย ถูกไหมความหมายมันจะใกล้เคียงกันมาก ๆเลย แต่ถ้าเกิดเราเลี่ยงมาโดยวิธีการพูดแบบข้อ D dog เนี่ย น่าจะเสียใจในสิ่งที่ตัดสินใจไป ก็คือเป็นการแสดงให้เห็นว่าเออของเราก็ดีเหมือนกันแหละนะ อ่ะ ต่อไปข้อ 4 ข้อ 4 นะจ๊ะ ข้อ 4 เขาบอกว่า the sales figures figures คือตัวเลข ตัวเลขการขายก็คือยอดขายนั่นเองนะลูกนะ of the company ของบริษัทเนี่ย show a downward trend หมายความว่าอะไร ลดลงตกลง and altogether พร้อมด้วย the prospect seems rather gloomy อุ้ยตายแล้วศัพท์ยากมากเลยอ่ะ ศัพท์เยอะแยะจังเลยอ่ะ prospect แปลว่าอะไรบอกครูก่อน P R O S P E C T prospect ครูบอกแล้วไงว่า spect มันจะมีความหมายว่าเกี่ยวกับมุมมอง ถูกไหมลูกเกี่ยวกับมุมมอง prospect มันก็เลยมีความหมายว่าอะไรลูก มีความหมายว่า ความคาดหวังความคาดหวังนะความคาดหวังหรือภาพที่มองเห็นไว้ล่วงหน้าก็คือคาดหวังนั่นแหละ ต่อไป gloom แปลว่าอะไรอะลูก gloom Gloom gloomy มาจาก gloom แบบเป็นคำนามแปลว่าความมืดมิด เพราะฉะนั้น gloomy มันแปลว่าอะไรมืดมน <laughs> ไม่มีหวังแล้วอะไรอย่างเงี้ยโอเค You want to share your worries about ไม่ใช่ about with your deputy and say นะ ปรากฏว่าสิ่งที่หวังเอาไว้คือหมายความว่ายอดขายมันตกลง แถมสิ่งที่หวังเนี่ยที่ลูกคาดหวังเอาไว้ว่ายอดขายมันจะดีขึ้นเนี่ยกลับทำไมลูก กลับยังมีความมืดมนอยู่อ่ะ ยังมองไม่เห็นแนวทางเลยว่ามันจะทำให้กระเตื้องขึ้นมาได้ยังไงถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไปโชว์ worry ไปแชร์ worry กับ deputy deputy แปลว่าอะไร deputy แปลว่าตัวแทนผู้แทนของคุณหัวหน้าแผนกของคุณก็ได้ โดยการพูดว่าอะไร ข้อ A You should have told me before. Should have บวก verb ช่อง 3 หมายความว่าควรจะทำในอดีตแต่ก็ไม่ได้ทำเพราะ you should have told me before เธอควรจะบอกฉันตั้งแต่แรก We could have done something about it then. Could have บวก verb ช่อง 3 แปลว่าทำในสามารถทำในอดีตได้สำเร็จ แต่ก็ไม่ได้ทำเพราะอันนี้ก็หมายความว่าอะไร น่าจะบอกฉันตั้งแต่แรกจะได้หาวิธีรับมือมา ข้อ B ลูก I am just as worried as you are. ฉันก็มีความรู้สึกกังวลเท่าๆกับคุณนั่นแหละ But let's keep quiet. เพราะฉะนั้นทำไมเงียบๆไว้อ้าวเงียบๆไว้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็ต้องถกปัญหากันถูกไหมล่ะ แก้ปัญหาหาวิธีแก้ปัญหาว่าเออ จะทำยังไงดีกับตรงนี้ยอดขายมันถึงจะเพิ่มขึ้นใช่ไหมไม่ใช่ว่า keep quiet อย่างเดียวใบ้รับประทานไม่ได้ ข้อ 4 How do you interpret? Interpret แปลว่า ตีความ ตีความ the sales figures? Frankly, I'm rather apprehensive. Apprehend แปลว่าอะไรอะลูก A P P R E H E N S I V E apprehensive มาจาก apprehend apprehend แปลว่า ประหวั่นพรั่นพรึง นักเรียนเข้าใจคำว่าประหวั่นไหมประหวั่นหวาดหวั่นเออ นะ ประหวั่นก็แบบมีความหมายว่าหวาดหวั่นนะ apprehensive ค่อนข้างที่จะหวาดหวั่นประหวั่นกับอะไร กับยอดขายนี้ อ่ะ ต่อไปข้อ C ข้อ D dog. So you're upset about the workforce. Well, so am I. Workforce แปลว่าอะไร กำลังงาน ภาษาไทยแปลออกมาอีกที ก็คือแรงงาน ก็คือลูกจ้างที่อยู่ในบริษัทนะ upset ตรงนี้แปลว่าอะไร เครียด หวั่น กลัว นะเธอกำลังเครียดอยู่กับแรงงานในบริษัทใช่ไหมล่ะ เหมือนกัน Well, so am I ฉันก็เหมือนกัน ข้อ E ลูก I think it's high time we took firmer measures to keep our sales at present rates.
ลูกต้องรู้จักโครงสร้างนี้แน่นอน เพราะครูเคยบอกแล้วว่า it is แล้วบวก high time หรือบางครั้งเนี่ยเราไม่ใส่ high ก็ได้ ใช่ไหมเราไม่ใส่ high ก็ได้ it's time ก็ได้แล้วตามด้วยประธานตัวที่ 2 ถูกไหมและ verb ที่ตามหลังประธานตัวที่ 2 นี้จะเป็น verb ช่องที่ 2 แปลว่าน่าจะทำเหตุการณ์นี้ตั้งนานแล้วทำไมไม่ทำสักทีนะฉันคิดว่ามันได้เวลาแล้วล่ะ ที่เราจะต้องมี measures มาตรการที่ firmer ที่รัดกุมกว่า ในการจะ keep our sales at present rates เพราะฉะนั้น โจทย์เขาบอกว่า share your worries นะ แบ่งปันความกังวล เพราะนั้นน่าจะเป็นข้อไหนลูก ข้อไหนดีจ๊ะ ข้อ ถ้าเป็นข้อ A มันเหมือนโทษกันเอง ว่าไหม โทษกันเอง ข้อ B I am just as worried as you, but let's keep quiet อันนี้เป็นการหนีปัญหา ข้อ C ข้อ C เป็นไงลูก ข้อ C เหมือนตำหนิเขาว่าตำหนิไหมตำหนิแล้วก็มีการปรับทุกข์ด้วยเหมือนกัน How do you interpret the sales figures? คุณตีความตัวเลขยอดขายตรงนี้ยังไงดีสำหรับฉันเนี่ย frankly บอกตรงเลยนะ I'm rather apprehensive ฉันค่อนข้างกลัว ต้องเป็นข้อ C ลูก ต้องเป็นข้อ C แต่ถ้าเป็นข้อ E เนี่ย เหมือนลูกเป็นเจ้านายของคนที่ลูกไปพูดด้วยอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ โอเค นะ เดี๋ยวทำสัก 5 ข้อ เนาะอ่ะ มาดูข้อ 5 ข้อ 5 A friend is working on a report, which means he only rarely show up at the office. Rarely ไม่ค่อยจะมา show up เลยนะ show up แปลว่าโผล่หน้า โผล่หน้าโผล่ตาหรือโผล่มาให้เห็นในออฟฟิศก็คือเพราะออกไปทำ report ข้างนอกบริษัทไง ก็เลยไม่ค่อยเข้าออฟฟิศเท่าไหร่ However แต่ there's a meeting that he must attend. มีประชุมต้องเข้าแต่อีตานี่คงไม่เข้าเพราะออกไปทำ report อยู่ And you feel you ought to remind him. Remind แปลว่าอะไร เตือนให้ทราบ เตือนความจำ You leave a message on the answering machine of his telephone. เตือนความจำนะ ลูกจะเตือนเขาว่าไง ข้อ A There's a meeting again tomorrow if you feel like coming. Feel like แปลว่าอยาก พรุ่งนี้จะมีประชุมถ้าคุณอยากมา อันนี้หมายความว่าไง ไม่เตือนนะจ๊ะ อันนี้พูดในทำนองจิกกัดก็ได้ ถ้าหากจะตีความว่าเป็นประโยคแจ้งให้ทราบก็ได้ หรือเป็นประโยคจิกกัดก็ได้ คือหมายความว่า ถ้าอยากมาก็มานะข้อ B The meeting went off well. The boss didn't even notice your absence. อันนี้เป็นการรายงานข่าวมากกว่า Go off go off แปลว่าอะไร go off แปลว่า Break off ก็คือเริ่มต้นลูก การประชุมเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีนะเจ้านายไม่สังเกตหรอกว่าเธอไม่มาประชุมนี่เป็นการเพื่อนคุยกันนะข้อ 4 If you aren't coming to the meeting, send notes of apology. ถ้าหากว่าไม่มาประชุม เขียนจดหมายขอโทษด้วย เขียนจดหมายขอโทษไว้ด้วย ข้อ D dog ลูก Are you planning to come to the meeting? If so, see you there. กำลังจะมาวางแผนว่าจะมาประชุมพรุ่งนี้หรือเปล่าใช่ไหมถ้าวางแผนแล้วเนี่ย เจอกันแล้วกัน อันนี้ครูว่าเป็นการเตือนที่ดีนะ คือไม่เป็นการบอกไม่ฟังดูแล้วเหมือนไม่เป็นประโยคคำสั่งดี แต่ว่าเหมือนเป็นการแจ้งเตือนความจำเฉยๆอะเหมือนหลอกหลอกให้รู้หลอกให้เตือน เออหลอกให้ฟังนะ ข้อ E just a reminder อันนี้เป็นการเตือนนะ อันนี้เหมือนประกาศสอชนะ The boss is expecting everyone at tomorrow's meeting. Mind your day, mind your day, mind your own business. ถ้าหากว่าขึ้นต้นประโยคด้วย mind เป็นประโยคคำสั่งแล้วเนี่ย จะมีความหมายในเชิงไหน ประมาณว่าใส่สั่งอะสั่งให้จำใส่ใจเอาไว้ด้วยนะว่าเธอจะต้องอยู่ที่นั่น โอมสั่งมาเกินไปที่เป็น friend นะ เพื่อนนะ เพราะนั้นข้อไหนน่าจะ work ที่สุดลูก ข้อ D dog โอเค ทีละ5ข้อคลิปมันจะได้สั้นๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป